ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะกำลังจะมาตรวจโควิดกันก่อนนะครับ ถ้าตรวจแล้วเป็นก็คือเปลี่ยนคอนเทนต์นะ
ใช่
เป็นคอนเทนต์แบบขับรถไปกักตัว สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กรีนคุง Channel นะครับผมก็วันนี้เนี่ยกรีนจะมาร่วมกิจกรรมกับทาง MINI Thailand นะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ
กินหน้าแดง
มึงตอนแรกๆมันก็ไม่เจ็บนะแล้วเขาก็บอกไหวไหมครับไหวไหมครับพอบอกว่าไหวเขาแบบ ก็ระหว่างตอนนี้เราก็รอตรวจผลโควิดอยู่นะครับผมมาดูดีกว่าว่าถุงที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับก็นอกจากเสื้อที่ได้มาแล้วเนาะก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือนี่เลย face shield มีเป็นแมส KF94 อันนี้
ถุงมือ
แล้วก็อันนี้เป็นถุงใส่ขยะอันตรายเผื่อแบบเราใช้อุปกรณ์ต่างๆเสร็จจะทิ้งอะไรเงี้ยก็ทิ้งใส่ถุงนี้แล้วก็นี่กล่องเล็กๆจาก MINI มาดูดีกว่า นี่
อุ้ยน่ารัก
นี่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือน่ารักมากนี่เห็นไหม MINI care about you อันนี้ก็เป็นแมสผ้าใช่อันนี้เป็นแมสลาย MINI
ขอเพิ่มได้ปะหมดยังอ่ะ เสื้อข้างหลังเขียนว่าอะไร
MINI United to fight COVID
น่ารักงาน MINI United คืออะไรคะ
MINI United ก็คือการรวมตัวของคนรัก MINI นะคะ แต่ว่าปีนี้ทำแบบเป็น good cause ก็คือไปเพื่อช่วยเหลือเรื่องโควิด -19 โดยเฉพาะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็มาโผล่กันบนรถ MINI แล้วนะครับผมทุกคนก็รถที่เราใช้วันนี้ก็คือเป็นรถ MINI Electric ไฟฟ้า 100% ความจริงเรามีแขกรับเชิญด้วยแต่ว่าเรายังไม่ได้แนะนำเลยว่าเป็นใครจริงๆกินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครเมื่อกี้เดินมาลงที่บูธแล้วเขาบอกว่าน้องน้องพี่ขอตามมาด้วยหน่อยได้ไหม
สดาแล้วก็พบกับเย้
พี่มาปางนะครับผม
ใช่พี่เขาเพิ่งแนะนำตัวเมื่อกี้ว่าชื่อมาปาง
หารถตัวเองไม่เจอก็เลยขอน้องเขาติดมาค่ะ
พี่มาปางเป็นใครคะ
เป็นว่าที่แฟนของกรีนค่ะ
โอ้ยจบแล้วคลิปเนี้ยไม่มีคนดูต่อแล้ว พี่มาปางเป็น
หัวหน้าของนโม
ใช่เป็นหัวหน้าของนโมตลอดไป
เรายังไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
ทำอะไรใครบอกได้บ้าง
กิจกรรมที่กรีนแล้วก็ทุกคนมาร่วมเนี่ยก็คือกิจกรรม MINI United to Fight COVID-19 ก็คือเป็นการแบบว่ามาให้คนเนี่ยได้ขับรถของ MINI เพื่อส่งยาให้กับผู้ป่วยที่เป็นติดโควิดแบบทำ Home Isolation อยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ผู้ป่วยสีเขียว
แผนในวันนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยจะรวมตัวกันไปที่กรมการแพทย์ก่อนเพื่อที่ว่าจะไปรับยาแบบเฮ้ยต้องไปรับยาส่งยา
ไปรับยาเพื่อนำไปส่ง
ไปรับยาเพื่อนำไปส่งให้กับผู้ป่วยนะครับผม รถมันเข้าโค้งได้แบบมีความมั่นใจมากเลยอ่ะ
พี่หมา ชอบMINIใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงชอบ
รักมาก พอMINIเป็นรถที่ให้ feeling การขับที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลยเขาเรียกว่า go kart feeling ขับแล้วมันจะขับสนุกมากขับแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยเข้าโค้งแล้วมันหนึบไม่มีแบรนด์ไหนให้ได้
อ่าใช่พี่หมาชอบรุ่นไหนที่สุดของMINI
รับประกัน ชอบ John Cooper Works ซึ่งเป็นรุ่นที่แรงที่สุดของMINI
อืม
ใช่ John Cooper Works เคยขับอยู่รถมันหนึบมากแล้วมันก็แบบ
แรงมาก
ได้ดั่งใจอ่ะการเร่งเครื่องการเข้าโค้งหรือว่าการที่แบบบางจังหวะที่รถมันจำเป็นต้องแซงจริงๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบ
เออ
รู้อะว่าแบบเหยียบตรงเนี้ยโอเคตรงนี้ผ่อนได้อะไรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เรามาลองเป็นตัว electric ก็คือรถไฟฟ้า 100% ก็คือให้ feeling ที่ดีมันไวแล้วมันก็ตอบสนองได้เร็วกว่าที่คิดเยอะ
มันเงียบมากด้วย
จริงๆคนชอบเข้าใจผิดว่ารถไฟฟ้าจะช้าแต่จริงๆแล้วรถไฟฟ้าเป็นรถที่ตอบสนองเร็วนะเขาเรียกว่าแบบเป็นม้าตีนต้นได้เลยนะคือถ้าขับในเมืองอ่ะจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเหยียบปุ๊บแล้วแบบไปได้ปั๊บเลยไปได้ดังใจอันนี้คนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้า
ขอฉี่ก่อนได้ปะ
เราตามขบวนเขาไม่ทันนะ
เขาจะให้ไหมอ่ะ ขอหนูแวะฉี่แป๊บนึงนะคะ เฮ้ยมันมีคนเขาตามเรามาด้วยเหรอ
คือความจริงอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจหลงไม่ได้ตั้งใจแบบเอ้ย
แวะห้องน้ำเลย
ผิด องค์ผิดทางอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเรามาขับแบบไม่ใช่บนทางด่วนแล้วแบบขับบนถนนจริงๆจะให้ความรู้สึกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็กำลังจะไปรวมขบวนกันนะครับผมก็จะเห็นว่าถนนโล่งโจ้งมาก ไม่มีรถคันไหนเลยความจริงอ่ะรถยนต์ไฟฟ้าแทบจะทุกคันหลายๆยี่ห้อเลยมันจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะ
อืม
แต่ว่าเป็นกฎหมายว่ามันต้องใส่เสียงให้รถไว้เพื่อที่จะให้เรารู้ว่ารถมันติดเครื่องอยู่มันมีรถอยู่ตรงนี้นะคันนี้ครับผม
โอเคไฟฟ้าไปได้เลยครับ
ได้ครับผมโอเคเราจะไปส่งยาให้ผู้ป่วยกันนะครับผมก็ของเราได้เป็นเขตบางกะปิไปลุยกันเลยครับ
ถุงเดียวครับ
บ๊ายบาย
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 โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเราโทรถามผู้ป่วยก่อนละกันเนาะว่าเราต้องไปทางไหนเข้าไปทางไหนนะครับจะได้แบบสะดวกสะดวกเนาะเป็นอาสาสมัครที่เดี๋ยวจะส่งยาให้นะครับผม ครับพอดีผมอยากจะสอบถามว่าสามารถขับรถยนต์เข้าไปส่งได้ไหมครับ อันนี้ผมสามารถ search Google Map อะไรได้ไหมครับ โอเคได้ครับ เดี๋ยวใกล้ถึงยังไง เดี๋ยวยังไงผมโทรหาอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับอ่ะโอเค ตอนนี้เราก็โทรถามเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่ารถยนต์สามารถเข้าได้ไม่มีปัญหา ก็เดี๋ยวมาเราไปส่งยาให้เขากันดีกว่าครับ ทุกคนก็น่าสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราส่งยาแค่ห่อเดียวอะไรอย่างเดียวใช่ไหมคือความจริงอ่ะคนไข้แต่ละวันมันยอดมันมาไม่เท่ากัน แล้วก็วันนี้คนที่มาเป็นอาสาสมัครก็ค่อนข้างเยอะก็เลยแบบอ่ะคนละนิดคนละหน่อยช่วยกันคนละไม้คนละมือลุยกันเลยดีกว่า
ไม่รู้ว่าเราจะหลงไปไหนอีกไหม
ไม่หลงแล้ว <laughs> ไม่มาแล้วไปน่าจะใกล้ถึงแล้วประมาณ1 นาทีครับผมถึงซอยจะเล็กก็ไม่มีเป็นปัญหารถเราแบบกระทัดรัดโอเค ตอนนี้ก็ถึงที่หน้าบ้านผู้ป่วยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกินขออนุญาตทำไม เดี๋ยวกินเอาของมาส่งให้เขาก่อนนะครับผมก็เรามีการป้องกันของเรานะก็มีใส่ถุงมือใส่ face shield นะครับผมแล้วใส่แมส โอเค
ใช่แล้วก็มีถังขยะ ระวังรถ
โอเค ตอนนี้เราก็ส่งให้ผู้ป่วยเรียบร้อยแล้ว เราโทรบอกเขาดีกว่าว่าเราวางไว้ด้านหน้านะ เมื่อกี้ใส่ถุงมือก็ถอดอย่างถูกวิธีนะ ไม่โดนจับเดี๋ยวโทรบอกเขาก่อนนะ แป๊บเดียวนะทุกคน ขามาไหนให้เรามาส่งยาให้ผู้ป่วยกันใช่ไหมครับ กินก็เป็นคนขับมาได้ feeling ของคนขับไปขากลับให้พี่ม้าขับนี่ driver สาวสวย <laughs> ซึ่งรอบนี้กินจะลองมาเป็นคนนั่งดูว่าเฮ้ยรถมันเป็นยังไงนั่งสบายไหมก็บอกว่าสบายมากค่ะ คือแบบยืดได้สบายเลยนี่ ไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับผม โอเคก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจในการส่งยาให้ผู้ป่วยในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเอารถไปคืนนะครับผมให้กับทาง MINI Thailand นะครับผมก็ขอบคุณ MINI Thailand ด้วยสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวยังไงก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกรีนคุงด้วยนะครับ บ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ได้
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายครับ